สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะเทวะ คลิปวิดีโอนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของทานกันต่อ ในหัวข้อของ วัตถุทานที่ควรให้ อนุภาพของการให้วัตถุทานที่ถูกต้อง และเหตุผลของการสร้างเหตุและผลที่ได้รับ ทั้งหมดนี้เราจะมาพูดคุยกันในคลิปคลิปนี้กันนะครับ อย่างเช่นเคยผมได้สรุปเรื่องราว รวมถึงเนื้อหา ให้ทุกคนได้ฟัง ใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่าย เพื่อที่ผู้ฟังทุกคนจะได้เข้าใจความหมายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วัตถุทานมีอะไรบ้าง อนุภาพของวัตถุทานที่ถูกต้องคืออะไร และเหตุผลของการสร้างเหตุและผลที่ได้รับจะเป็นอย่างไร เรามาฟังคลิปคลิปนี้กันได้เลยครับ เริ่มต้นจากวัตถุทานที่ควรให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพูดถึงวัตถุทาน คือวัตถุที่ควรให้เป็นทานมีด้วยกันสิบอย่าง มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าว หมายถึงอาหาร อย่างเช่นข้าวสาร ข้าวสุก กับข้าว ผลไม้เป็นต้น สอง น้ำ หมายถึงน้ำดื่ม อย่างน้ำหวาน น้ำเปล่า ถังน้ำ เป็นต้น สาม ผ้า อย่างเช่น ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว หรือของที่ใช้ห่อหุ้มกายเพื่อรักษาความอบอุ่น สี่ ยานพาหนะ คือเครื่องอุปกรณ์การเดินทางหรือการไป ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะเป็นช้าง เป็นม้า แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงเป็นรถ หรือจักรยาน สำหรับนักบวชนะครับ ก็จะเป็นพวกรองเท้า หรือว่าล่มเป็นต้น การสร้างสะพานหรือถนนก็ถือว่าอยู่ในหัวข้อของยานพาหนะด้วยนะครับ ห้า ดอกไม้ เช่นพวงมาลัย ดอกไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ดอก ต้นไม้ใบ ต้นไม้ประดับเป็นต้นครับ หก ของหอม คือการกำจัดกลิ่น อย่างธูปหรือเทียนนะครับ เจ็ด เครื่องลูบไล้ ก็อย่างจำพวกสบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เป็นต้นนะครับ แปด ที่อยู่ อย่างเช่นที่นอน เสื่อ หมอน มุ้ง ผ้าห่ม เป็นต้นครับ เก้า ที่อยู่อาศัย ก็อย่างที่พัก ศาลา ม้านั่ง เป็นต้นนะครับ สิบ ประทีปดวงไฟ ก็คือของที่ใช้ให้แสงสว่าง อย่างสมัยก่อนก็จะเป็นเทียน เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้กัน แต่ว่าสมัยนี้ก็อาจจะเป็นพวกหลอดไฟ รวมถึงเทียนด้วยนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอานุภาพของการให้วัตถุที่ถูกต้อง ตามที่พระพุทธองค์นะครับทรงแสดงอานิสงส์ของการให้วัตถุทานเหล่านี้ไว้ว่า การให้ข้าว ชื่อว่าให้กำลัง ก็คือเป็นการเติมพลังให้กับร่างกายด้วยอาหาร การให้ประทีปดวงไฟ ชื่อว่าให้ดวงตาก็คือการให้แสงสว่าง การให้ยานพาหนะ ชื่อว่าการให้ความสุข การให้ความสะดวกสบาย การให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ก็ชื่อว่าเป็นการให้ผิวพรรณ การให้ที่อยู่อาศัย ก็ชื่อว่าเป็นการให้ทุกอย่าง ส่วนเหตุและผลที่ได้รับนะครับ หนึ่งเลยก็คือ การให้ข้าวและก็น้ำนั้น ชื่อว่าเป็นการให้กำลังหรือว่าพละกำลัง เพราะว่าอาหารและน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่ได้รับบริโภคไปนะครับ หรือว่าเป็นการรับประทานเข้าไปเนี่ยมีกำลังแล้วก็สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ากิจต่างๆได้นั่นเองครับ สอง การให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ชื่อว่าเป็นการให้ผิวพรรณ เพราะว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยจะช่วยทำให้ผู้ใส่เนี่ยดูงดงาม ช่วยเชิดชูผิวพรรณ แล้วก็น่าดูกว่าคนที่ไม่มีเสื้อผ้าปกปิดกายนั่นเองครับ รวมถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยยังช่วยป้องกันสิ่งต่างๆ ทั้งแสงแดดแล้วก็ความหนาว ที่จะเป็นอันตรายต่อผิวแล้วก็ร่างกายของเรา สาม การให้ที่อาศัย การให้ที่อยู่อาศัยนั้น ชื่อว่าเป็นการให้ทุกอย่าง เพราะว่าการให้ที่อยู่อาศัยเป็นการให้กำลัง เป็นการให้ผิวพรรณ ให้ความสุข แล้วก็ให้ดวงตา ที่พักอาศัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คนแล้วก็คนในครอบครัวมีหลักมีแหล่ง เป็นที่ป้องกันอันตราย รวมไปถึงป้องกันความหนาวแล้วก็ความร้อน และเป็นที่ประกอบกิจการงานได้ อย่างการให้กุฏิวิหารสำหรับผู้ออกบวช อย่างเงี้ยนะครับ ก็จัดว่าเป็นการให้วัตถุทานแบบหนึ่ง หรือที่เรียกว่าอามิสทานนะครับ เพราะเป็นการให้ความสะดวกสบายแก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นการอยู่อาศัยแล้วก็เป็นการเจริญสมณธรรม การปฏิบัติธรรม แล้วก็ยังเป็นสถานที่ประกอบบุญกุศลของคนทั่วไป และสิ่งที่สำคัญคือเป็นที่แสดงธรรมของพระภิกษุสงฆ์เพื่อให้อุบาสกอุบาสิกาผู้เดินทางมาด้วยปัจจัยสี่หรือว่าผู้ใฝ่ในธรรมเนี่ยสามารถนั่งฟังธรรมเพื่อให้เข้าใจหลักคำสอนของการหลุดพ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จนผู้ฟังนั้นอาจสามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับด้วยเหตุที่กล่าวมานี้ จึงทำให้การสร้างกุฏิวิหารจึงมีอานิสงส์มากแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับ ในส่วนของทานทั้งหมดที่ได้พูดมานี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่อามิสทานหรือว่าวัตถุทานทั้งหมด ถึงแม้ว่าการให้ของเรานี้จะมีมากปานใดก็ตามนะครับ ก็ไม่เทียบเท่ากับการให้ธรรมทาน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการพร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้ความไม่ตายแก่ผู้รับ เพราะผู้ที่จะบรรลุพระนิพพาน ตายแล้วไม่เกิดอีก ก็เพราะอาศัยการได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ หรือว่าคนดี แล้วนำมาปฏิบัติตามนั่นเองนะครับ การที่จะเป็นเจ้าภาพเพื่อบริจาคหนังสือธรรมะ ถึงแม้หนังสือธรรมะจะเป็นสิ่งของที่เป็นวัตถุทานหรืออมิสทานเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมะ จึงถูกจัดให้อยู่ในเรื่องของการให้แบบธรรมทานด้วย เพราะเมื่อผู้รับนำหนังสือธรรมะที่เราทำเนี่ยนำไปอ่านแล้วเกิดความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ดีรู้ชั่ว เพราะเป็นการแสดงเนื้อหาให้คนที่ได้อ่าน เห็นถึงการทำดีคืออะไร และการเว้นชั่วคืออะไร การทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยธรรมะเป็นอย่างไร การบอกถึงแนวความคิดแนวปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นธรรมทานโดยทั้งสิ้น สามารถให้ด้วยการทำหนังสือธรรมะแจกก็ได้ หรือจะเป็นการทำแบบเสียงอ่านในรูปแบบของออนไลน์ก็ได้ เพื่อให้คนมากมายเนี่ยได้เข้าถึงได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นธรรมทานที่เป็นสื่อแทนคำพูดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ การรู้จักควบคุมรักษากาย วาจา และใจ ด้วยเจตนาที่งดงาม งดเว้นจากการทำบาปทั้งห้า หรือว่าศีลห้า ซึ่งประกอบไปด้วย การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่พูดโกหก แล้วก็การไม่ดื่มสุราเมรัย หรือเครื่องมึนเมาทั้งหลายนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ คือการไม่ล่วงละเมิดบาปทั้งห้า หรือที่เรียกกันว่าสมทานศีลเองนะครับ พระพุทธองค์นะครับได้ทรงตรัสไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นทานประเภทหนึ่งที่สูงกว่า ยิ่งกว่าทานทั้งหมด เรียกว่าเป็นมหาทานนะครับ เป็นการให้ซึ่งความปลอดภัย แล้วก็ให้ความไม่มีเวรแก่สัตว์ทั้งปวงนะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดในเรื่องของทานในคลิปนี้นะครับ ที่ผมได้รวบรวมนะครับ แล้วก็เอามาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ การทำทานนั้นนะครับทำได้หลายรูปแบบ ขอเพียงเราตั้งมั่นในการให้ทานที่ถูกต้อง คือเข้าใจว่าการให้ทานนั้นคือการละซึ่งกิเลสในจิตใจของตัวเอง ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์จากทานที่เราให้ หวังให้ผู้อื่นเกิดความสุข สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดความสุขหรือที่เรียกว่าบุญ เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ให้ ยิ่งจิตในการให้ทานของเราเนี่ย มีความบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ผู้ให้ย่อมมีความสุขหรือบุญมากเท่านั้นนะครับ ตั้งจิตให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอให้ละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทาน อย่ามีจิตผูกพันในผล อย่าไปมุ่งการสั่งสม อย่าคิดว่าเราตายไปแล้วก็จะได้รับผลของทานนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้จิตใจของเราไม่บริสุทธิ์นะครับ ไม่ต่างอะไรกับการหว่านพืชเพื่อหวังผล เพราะการที่เราคิดสิ่งเหล่านี้เนี่ย เวลาเราทำบุญเนี่ย มันจะเกิดความโลภ การหวังผลในทาน การต้องการผลประโยชน์จากทานที่ให้ การอยากสั่งสมบุญ การที่เราคิดว่าเราตายไปแล้ว บุญที่ทำจะทำให้เราเนี่ยไปเป็นเทวดาหรือว่าชาติหน้าเนี่ยจะสุขสบาย สิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่บริสุทธิ์นะครับ และก็จะเป็นการเพิ่มกิเลสในจิตใจของเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ